ครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับพามาเยี่ยมชมนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ รุ่นพยัคฆ์สมปรารถนานะครับรุ่นพยัคฆ์สมปรารถนาเป็นล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับ มีอยู่5เหรียญนะครับ แบ่งปันไปแล้ว เหรียญหนึ่งเหลืออยู่4เหรียญนะครับ ดูนะครับ เลขโค้ด102 102นะครับ เหรียญแรกผ่านไปนะครับ ด้านหลังนี้เป็นกระดุมนะครับด้านหลังเป็นกระดุมนะ องค์ที่สอง โอ้ยสวยสวยงาม สวยงามนะครับ ดูด้านหน้านะคมชัดนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี63นะครับเป็นล็อกเก็ตพ่อพัดไม่ค่อยมีการจัดสร้างนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นเสือนะครับ เสือคู่นะ ดูด้านหลังนะครับ บอกไว้เลยว่าเลข ตองหนึ่งนะครับ เลขตองหนึ่งคือสวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นกระดุมน่าจะเป็นทองแดงนะครับ กระดุมทองแดงแต่ ที่สำคัญ ผมว่าโค้ดตองหนึ่งนี้สวยสุดๆแล้วนะ องค์ต่อไปนะครับ ดูครับ สวยๆเลยนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากกำลังสวยเลยนะ เดี๋ยวนะครับ กระดุมอันปาก้านะครับ726เนื้อมวลสาร726 code number 726นะครับ องค์นี้บอกเลยว่า สวยสวยสวยเหมือนกันนะครับสวยไม่แพ้ตองหนึ่งเลยนะ ต่อไป สวยอีกแล้ว ดูนะครับ เลขโค้ด47กระดุมอะไรไม่ทราบ47เลขโค้ด2หลักนะครับ โอเคนะครับรุ่นนี้ผมจะมีอยู่4เหรียญนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็ทักมาหาผมได้นะครับน่าเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับเป็นเกจิ วัตถุมงคล เป็น ล็อกเก็ตนะครับ บอกเลยว่าสวย สวยทุกรายการเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ ก็ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะฮะ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตรายการอื่นๆให้ดู ทีละรายการนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ